นอกจากนั้นการปฏิบัติไม่มีโอกาสจะได้ทำอย่างจริงๆ ฉะนั้นการจะได้ลิ้มรส จึงไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นธรรมะมันจึงไม่ซึมซาบ เป็นแต่เพียงรู้ อย่างบอกว่าไม่เที่ยง รู้กันเท่านั้นนะไม่เที่ยง แต่ถ้าว่าไอ้ไม่เที่ยงจริงๆ
แต่รสชาติ <laughs>
รสชาติของความที่เราจะสัมผัสกับความไม่เที่ยง เราไม่เคยได้สัมผัส เพราะเราไม่ได้เคยฝึก
ส่วนใหญ่ก็มารู้เมื่อวัยชราที่ปลอดจากงานแล้วต้องมานั่งศึกษาปฏิบัติธรรมเนี่ยจึงไปพบที่ตอนนั้นก็สายเกินไปแล้วใช่ไหมฮะ
ก็ ค่ะบางทีพอถึงชราเข้า <laughs> มันก็ชราหมด มันจะคิดอะไรมันก็คิดไม่ออกสมองมันก็ชราหมด
ครับ
ร่างกายมันก็ชราหมดมันหมดแรง
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ศึกษาตั้งแต่เล็กๆเป็นกำไรของชีวิต เพราะเขาจะต้องเติบโตขึ้นมา เขาก็จะได้ใช้ความรู้ที่เขามีอยู่เนี่ยดำเนินชีวิต ก็จะได้นำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างถูกต้อง คำว่าถูกต้องก็คือว่า จะสามารถใช้ประโยชน์นั้นได้ด้วยการนำความสุขมาสู่ชีวิตของตน